ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวยเนี่ย มันเป็นเพราะว่า คุณเกลียดคนรวยหรือเปล่า บางคนอาจจะสงสัยว่า การเกลียดคนรวยมันส่งผลอะไร ต่อความร่ำรวยของพวกเราหรอ เดี๋ยวลองฟังผมพูดก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณจะดูว่า มันเกี่ยวข้องกันยังไง คุณกำลังฟัง CYB Podcast ควบคุมสมอง ควบคุมความสำเร็จ คุณเคยคิดหรือว่าพูดคำพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง คนรวยโลภมาก คนรวยเป็นอาชญากร คนรวยขี้โกง คนรวยเห็นแก่ตัว คนรวยไม่รู้จักคำว่าพอหรอก แล้วก็มีอีกเยอะเลยครับ ที่ต่อให้พูดทั้งวันก็พูดไม่หมด คำพวกนี้ คุณเคยคิดหรือคุณเคยพูดหรือเปล่า ถ้าคุณเคยเนี่ย จงฟังผมต่อไปนะครับ ฟังจนจบ เพราะว่าไอ้คำพูดพวกนี้แหละ คือต้นต่อที่ทำให้พวกคุณไม่รวยสักที นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันก่อน ว่าทำไมการเกลียดคนรวยเนี่ย มันถึงส่งผลให้เราไม่ร่ำรวยตามที่ใจต้องการ ผมขอถามคำหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าคนรวยเป็นคนเลว แล้วคุณอยากจะเป็นคนดี คุณจะรวยได้ยังไง คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณเกลียดได้ยังไง ถ้าคุณยังมีความคิดแบบผิดๆ มันไม่แปลกหรอกครับ ที่พวกเราจะ มีสายตาที่ไม่ค่อยชอบคนรวย เพราะพวกเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าคนรวยนะโลภมาก คนรวยนะขี้โกง เรามักจะเจอข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับคนที่มีฐานะดี และส่วนใหญ่จะอยู่ในข่าวหน้าหนึ่งด้วยนะ ไอ้พวกสิ่งนี้แหละ มันทำให้เราพลอยคิดไปว่า คนรวยทุกคนเน่ะเป็นคนเลว แต่จริงๆมันไม่ใช่ ให้ผมถามคุณหน่อยเถอะ ถ้าคุณบอกว่าคนรวยเป็นคนเลวอะ แล้วคนรวยๆที่บริหารบริษัทต่างๆ เป็นหมื่นๆแสนๆบริษัทเนี่ย ไอ้พวกคนรวยเหล่านั้นน่ะ คุณจะอยากทำงานกับเขาไหม ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นคนเลว คุณจะกล้าให้เขาบริหารเงินของบริษัทไหม คุณจะไว้ใจให้เขาบริหารพนักงานหรือว่าบัญชีของบริษัทหรือเปล่า ดังนั้นจงเปลี่ยนความคิดใหม่ซะนะครับ คนเราทุกคนน่ะ มันมีทั้งดีและไม่ดี มันไม่เกี่ยวกับว่าเงินในกระเป๋าคุณมีเท่าไหร่ ถ้าวันนี้คุณยังเกลียดคนรวย หรือว่ามองคนรวยเป็นคนเลว ผมรับประกันเลยว่า ยังไงชาตินี้คุณก็ไม่รวยหรอก เพราะคุณจะไม่มีวันเป็นในสิ่งที่คุณเกลียดนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากให้คุณปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ แทนที่จะเกลียด ให้ลองปรับมุมมองว่า เราจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เราจะเป็นแบบคนรวยพวกนั้นได้ยังไง เราจะทำยังไงให้ตัวเองรวยเหมือนเขา ไม่ใช่เกลียดเขา เอาเขาเป็นแบบอย่าง แน่นอนผมไม่ได้บอกว่าคนรวยทุกคนเป็นคนดีนะครับ คนเลวก็มี แต่ทำไมคุณต้องไปให้ความสนใจกับคนรวยที่นิสัยไม่ดีด้วย ทั้งๆที่คนรวยนิสัยดีๆก็มีเยอะแยะไป คุณรู้จักสุภาษิตฮูน่าโบราณไหมครับ ฮูน่าโบราณบอกว่า จงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการเงิน จงสรรเสริญมัน อย่าเกลียดมัน ถ้าคุณเห็นใครมีบ้านหลังใหญ่ จงสรรเสริญบ้านหลังนั้น แล้วก็สรรเสริญเจ้าของบ้านหลังนั้นด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรถคันสวยๆ จงสรรเสริญรถคันนั้น และสรรเสริญเจ้าของรถคันนั้นด้วย และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ขอบคุณที่ติดตาม CYB Podcast นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ